สวัสดีครับ นี่คือที่สุดของกีตาร์โปร่ง Taylor เป็นรุ่นสูงสุดของสายการผลิตกีตาร์จากโรงงานอเมริกา Taylor PS14 CE โดยมีความพิเศษตั้งแต่การเลือกใช้สเปคไม้ อย่าง Adirondack Spruce ที่ด้านหน้า ข้างและหลังก็ทำด้วย Honduran Rosewood บนโครงสร้างอย่าง V-Class Bracing โครงสร้างที่ดีที่สุดของ Taylor นอกจากนี้ยังมีการตกแต่ง Appointment ต่างๆ ได้อย่างสวยสดงดงาม และที่โดดเด่นสะดุดตาสุดๆเลยก็คือลาย inlay บน fingerboard อย่าง California Wire ซึ่งสร้างขึ้นจาก pearl หรือเปลือกหอยอันล้ำค่า เสิร์ฟพร้อม Taylor Deluxe Hardshell Case สุดเรียบหรู ด้านในบุกำมะหยี่สีแดงสุดหรูหรา ส่วนน้ำเสียงจะเป็นยังไงบ้างนั้น เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ